Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หลังตรงฮึบ
<laughs>
ฮึบ
เออ
ฮึบเออฮึบมึก
Energy ขึ้นมา อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ผมเหรอคุณคุณถือไมค์คุณก่อนเลยคุณเปิด
อืม โอเคผมเออชื่อเบิร์นครับรับบทเป็นกฎเพื่อนของพระเอกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมษานะคะพลอยประพัฒน์คุณพรหมค่ะ รับบทเป็นอ้นค่ะ
กับภาพยนตร์เรื่องปีนเกลียวเนาะ
ปีนเกลียวค่ะ
ครับ
ปีนเกลียวเล่านิดนึงปีนเกลียวคืออะไรยังไง
อืม จริงๆจะให้คำ
เอาไมค์ลงได้เอาไมค์
อ๋อบทตั้งไว้โอเค
อ่ะโอเคอ่ะงั้นถือไว้
ครับ
อ่าจริงๆจะให้คำจำกัดความปีนเกลียวว่าเป็นปีนเกลียวเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า ก็ได้ค่ะ เพราะว่าปีนเกลียวเคยถูกทำมาก่อนแล้ว อันนี้เรามารีเมคใหม่ ก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ค่ะ หลายๆอย่างค่อนข้างที่จะถูกจัดเรียงจัดวางใหม่หมดเลย
อืม
หรือเปล่า
<laughs> เกือบจะเต้นไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยแล้วฮะ
เออ
ครับก็อย่างที่พี่เมย์บอกครับเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนบริบทอะไรต่างๆให้มันเข้ากับยุคสมัยของณยุคนี้อย่างเงี้ยครับ
อ่าด้วยเนื้อเรื่องด้วย
ค่ะ
ด้วยเนื้อเรื่องด้วยครับ
อะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่า ถ้าอย่างนั้นครั้งนี้เขาจะเล่าเกี่ยวกับอะไรคะปีนเกลียว
อืม ถ้าเล่ามันจะเหมือน spoil แล้วเอาเป็นว่าเมย์เมย์พูดเมย์พูดภาพภาพรวมอ่าดี
อ่าเอาสักนิดสักหน่อยให้พอรู้แกนเรื่องอืม
อืม
กว่าค่ะ เป็นเหมือนว่าจริงๆแล้ว objective ของเราที่ทำสิ่งเนี้ย เราอยากจะสื่อสารบางอย่างไปถึงคนรุ่นใหม่ๆอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของพอพูดคำว่าวัฒนธรรมอะแอบกลัวจะฟังดูน่าเบื่อหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นคำที่เราก็คุ้นชินกับมันอยู่แล้ว แล้วมันมันยังอยู่อยู่ตลอด ก็อยากจะเอ่อขยายความของคำว่าวัฒนธรรมไทยอะค่ะ เพิ่มมากขึ้นโดยที่ทำให้มันไม่ได้รู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจ
อืมครับ
อย่างของเราอะค่ะ เราหยิบเรื่องของการต่อสู้
อ่าใช่ฮะ
ในเชิงมวยไทยด้วย ซึ่งจะมีมวยไทยในแบบเฉพาะทางอีกต้องเข้าไปดูในหนังอะค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องของภาคดนตรีอะค่ะ เราใช้เป็นระนาดเป็นตัวแทนของหนัง ซึ่งระนาดอะเอาจริงๆก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทย ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะคุณ
ก็ซึ่งในเวอร์ชันนี้ครับเราก็เอาระนาดเนี่ยมา mix เสียงให้มันเออเขาเรียกอะไรล่ะหลากหลายบางทีฟังดูเหมือนไวโอลินบางทีฟังดูเหมือนกลองอะไรเงี้ยครับเราก็มีการผสมผสานทำให้ทำให้คำว่าระนาดเนี่ยไม่ใช่แค่ระนาดอย่างเดียวอีกต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ใช่
ก็ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้ค่ะเมย์ได้แบบนั่งคุยกับพี่อาร์เธอร์ผู้กำกับอะค่ะแล้วก็โชคดีมากวันนี้ได้เจอกับพี่คริสพี่คริสอะค่ะเป็นคนที่มาทำดนตรีให้กับปีนเกลียว
อืม
สองพันยี่สิบห้า เลยเราเพิ่งรู้ว่าพี่คริสใช้เวลาตั้งแต่แบบพอเขาเห็น footage ทั้งหมดของหนังใช่ไหมคะเขาใช้เวลาแค่สามวัน ในการแต่งเพลงนี้โดยมีโจทย์เพียงแค่ว่าใช้ระนาดอย่างเดียวแค่หนึ่งชิ้น
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะก็ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าก็นั่งคุยกับพี่คริสว่าเฮ้ยพี่ตอนที่พี่ดูอ่ะพี่แบบได้ inspiration อะไรจากจาก footage ที่เห็นแล้วเอามาทำได้บ้างไหมเขาก็ได้พูดมาแต่ว่าเราบอกไม่ได้เพราะมันจะเป็นการ spoil ค่ะแต่
ใช่
แอบได้ฟังแล้วเจ๋งมากๆค่ะทั้งในเรื่องของขั้นตอนการทำการ mix แล้วก็เอ่อตอนแรกคิดว่าเขาจะใช้เป็นแค่ระนาดแบบเตรงเตรงเตรงเต่รงเตรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แต่ไม่ใช่
ค่ะ อืมมันมีด้วยแต่ในความเป็นอัจฉริยะของพี่คริส
เออ
ใช่ฮะ
อย่างนี้ละกันค่ะ
เราเรียกเขาว่าอัจฉริยะเลยนะตอนนี้
ค่ะเขาเขาคืออัจฉริยะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นคนธรรมดาจะคิดไม่ได้แบบนี้
ใช่ครับ
เออ
เขา
ใช่
ทำอะไรที่มากกว่าแค่เราเอามาตีระนาดอะค่ะ
มากกว่าการตีใช่
เออ
ใช่ค่ะเขาคิดว่าในระนาดหนึ่งอันนะคะเราสามารถที่จะสร้างอะไรให้มันเกิดเสียงกับมันได้บ้าง
ครับ
อืม
การแบบเอาเหรียญมาวางเอาอะไรมาขูดหรือมากรีดมันเพื่อให้เกิดเสียงซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเกิดเสียงขึ้นจริงๆและถูกเอาไปใช้
อ่า
ในหนังทั้งหมดเลยค่ะ
เหมือนตื่นเต้นกันเหมือนกันนะที่จะได้ดูแล้วใช่ไหมเราสองคนคือตื่นเต้นกับการ
<laughs>
ครับใช่ฮะตื่นเต้นครับ
ที่แบบ
ตื่นเต้นเพราะเขาให้ดูนิดเดียวแล้วเขาก็ไม่ให้ดูต่อค่ะ
อืม
เออ
<laughs>
ก็เลยตื่นเต้นอยากดูแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
พูดถึงบทบาทของเราทั้งคู่หน่อยเป็นยังไงบ้าง
คุณก่อนเลยผมพูดเยอะแล้ว
ครับ ครับก็ของผมเนี่ยตัวของกฎในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นในเวอร์ชันนี้ใช่เวอร์ชันก่อนเนี่ยกฎจะเป็นเหมือนนักเลงที่สู้เพื่อหมู่บ้านใช่ไหมครับเวอร์ชันนี้เนี่ยกฎจะมาในรูปแบบของเพื่อนเพื่อนที่โตมาในชุมชนเดียวกันกับตัวของพระเอก
อ่าอ่า อ่า
ใช่ฮะจนกระทั่งมันก็เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้น
อืม
ใช่แล้วก็ช่วยกันสู้มันก็มีแอคชั่นครับมีบู๊มีอะไรใช่
เยอะเลยว่าเยอะเลยว่า
เยอะเลยครับใช่มีการซ้อมคิวเพราะว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราชนะหมดเลย
ใช่ครับ พูดไม่ได้ <laughs> แต่ได้สู้ครับใช่ได้สู้
แต่แต่ว่าได้สู้เหรอ
ได้ได้สู้แล้วครับใช่
ได้สู้แล้วโอเค
ได้สู้แล้ว
ได้ได้ไปย้อนดูเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันแรกแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนั้นมันที่เราดูตัวละครนี้แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับมีครับมี มีได้ดู ก็ ก็อย่างที่บอกครับมันก็เป็นการตีความผ่านเลนส์ใหม่ผู้กำกับใหม่
อ่า
บริบทใหม่ตามยุคสมัยอย่างเงี้ยครับก็ก็จะมีความแตกต่างกันไปครับอย่างอย่างเวอร์ชันก่อนเนี่ยก็จะสู้ในรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเราก็จะมีการต่อสู้ในอีกรูปแบบหนึ่งใช่ฮะในอีกบุคลิกหนึ่งอีกตัวตนหนึ่ง
อ่า อืม เอออ๋อก็คือเหมือนก็เปลี่ยนบุคลิกไปด้วยเหมือนกันไม่ได้แบบ
ใช่
เปลี่ยนด้วยครับเราจะใช่ฮะตีความแบบใหม่เลย
เปลี่ยนค่ะ ที่ที่จริงแล้วทุกตัวละครถูกเปลี่ยนถูกเปลี่ยนบทบาทใหม่ทั้งหมดมีเพียงแค่ชื่อค่ะที่เหมือนเดิม
ครับ อืม หมด เปลี่ยนหมดเลย ใช่ครับ
อ่าแสดงว่าคือดูเลฟไม่ได้ละดูเอามันอย่างเดียวแล้วไปย้อนดู
ไม่ได้ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราจริงๆพอการทำรีเมคอะค่ะเรามันจะกดดันเรื่องการที่คนจะเอาไปเปรียบเทียบ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราก็น้อมรับเอาไว้ว่าไม่ว่าคนที่ดูอะค่ะถ้าคนที่เคยทันเวอร์ชันก่อนๆเนี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยถูกเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเราก็น้อมรับทุกคำติชมนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะอธิบายในมุมของเราว่าถ้าเราเล่าเหมือนเดิมอะค่ะโดยบริบททางสังคมที่มันเปลี่ยนไปยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป
ใช่
จริงๆนะว่าห้าปีมาเนี้ยมีการเปลี่ยนถ่ายและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆค่ะเราไม่สามารถที่จะเล่าแบบเดิมแล้วทำให้คนยังอยากจะเข้ามาสัมผัสมันได้คือกลิ่นอายในปีนเกลียวเวอร์ชันก่อนๆนะคะมันพิเศษแล้วมันเฉพาะตัว
อ่า
ในช่วงเวลานั้นจริงๆแต่พอในช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะเราก็อาจต้องเปลี่ยนกลิ่นอายให้มันใหม่
อ่า
เพื่อให้มันเข้ากับกลิ่นใน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ่าอ่ะแล้วบทเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ อ้นก็จริงๆเมย์ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปย้อนดูเวอร์ชันเก่าทั้งหมดอะค่ะเพราะว่าพยายามจะไม่ได้เอามาเป็นภาพจำ
อืม
ให้ตัวเองแต่พอเข้าใจว่าอ๋อมันคือสิ่งนี้หนังเขาทำความประสบความสำเร็จเอาไว้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้นแตกต่างจากตัวละครนั้นโดยสิ้นเชิง
อืม
ละกันค่ะตัวอ้นจะเป็น character ที่ในหนังอะมันจะมีความที่เกิด generation gap ในระหว่างของวัยละกันค่ะของผู้ใหญ่กับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกคนจะมีความที่คลุมเครือเอ่อรู้สึกแต่ไม่พูดหรืออะไรก็แล้วแต่อ้นเป็นตัวละครเดียวเลยค่ะที่รู้สึกอะไรแล้วก็พูดอย่างนั้น
อ่าเป็นคนตรง
เป็นคนตรงเป็นคนจริงใจค่ะเขาเขาเป็นคนที่ sincere มากๆคือรู้สึกแสดงออกรู้สึกบอกรู้สึกพูดเป็นตัวละครที่เข้ามาเชื่อมให้หลายๆอย่างอะค่ะมัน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  balance กันมากขึ้นค่ะ
ๆอืมเหมือนอ่ะเราเหมือนการบู๊จะเป็นตกที่ฝั่งของพระ
ฝั่งของผู้ชาย
พระเอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
แต่เราสองคนก็คือแบบว่าเป็นแบบว่า support เขาเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรื่องเจ็บตัวให้เป็นเรื่องของผู้ชายค่ะ
เอาให้เป็นเรื่องของเขา
ใช่ค่ะ
เออ
<laughs>
เออ
เราไม่ต้องไปเหนื่อยมากขนาดนั้นค่ะ
เออเออแต่ยังไงแต่แต่ใน part เราเองก็ได้บู๊อยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นยังไง
ได้ได้ใช่ฮะอ่ะ
อืม
<laughs> ต้องไปดู
<laughs>
เออเออยังไงอ่ะเขาไม่บอกแต่เราบอกได้ไหมว่าเราเป็นยังไงบ้างกับฉาก
ครับ ก็บูด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างครับหนึ่งคือศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยมีบูด้วยอาวุธการหยิบฉวยอุปกรณ์รอบตัวอะไรมันก็หลายอย่างครับ
อืม
ใช่รับจบรับเจ็บอืม
มา
รับเจ็บด้วย
เต็มเต็มคนนี้
เจ็บด้วยครับเล่นจริงเจ็บจริง
เออเพราะเพราะเขาบอกว่าเรื่องนี้คือเล่นจริงเจ็บจริงกันเลย
ใช่ครับเล่นจริงเจ็บจริงครับโดยเฉพาะใช่โดยเฉพาะตัวพระเอกของเราด้วยความที่เป็นสตันท์อยู่แล้วด้วย
เจ็บกันหมดค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยสบายเลยครับเรื่องนี้ก็เลย
มีอะไรอยากเมาส์ถึงเขาไหมคะ
ใช่ถูกทางเลย
เขาไม่อยู่ค่ะคือ
อืม
เออ
พอดีวันที่เรานัดกันอ่ะเขาติดอยู่ต่างประเทศ
ใช่ติด ติดภารกิจอยู่ที่ใช่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะตีเหรอคะเขาก็จะมีความชอบแบบขิงขิงนิดนึงว่า
เออ
ถ้าเป็นซีนคือด้วยความที่เขาเป็น stunt นะคะเขาไม่ได้เป็นนักแสดงมาก่อน
ครับ อืม
เขาก็จะบอกว่าแบบเวลามีซีนที่ต้องจำบทเยอะๆอ่ะเขาแบบโหพี่เมย์ผมแบบไม่อยากจำบทเยอะเลยมันยากสำหรับผมแต่ถ้าให้ผมอ่ะไปโดดขึ้นชั้นสองโดดตีลังกาม้วนลงมาแล้วขับมอไซค์อ่ะ
เออ เออ
ผมสบายมาก
เออ
ก็เลยบอกเขาว่าทำอย่างนั้นแล้วก็ท่องบทไปด้วย
<laughs>
<laughs> ลงตัวคนละครึ่งทาง
ไม่ ไม่เลยท่องบทเรามันจะจำไม่ได้ว่านะว่าต้องโดดขึ้นมอไซค์ตอนไหน
ใช <laughs>
แต่เขาจะชอบตอบประมาณว่าสบายเพราะว่าการต่อสู้การ
อ่ะ
action ของเขาอ่ะมันอยู่ในสายเลือดเขาไปแล้ว
ใช่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้ว
มันเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้วค่ะมันเป็นแบบ memory muscle แบบเป็นกล้ามเนื้อของเขาไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะ เอออ่ะ
จนกระทั่งณตอนนี้ที่พวกเราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยเขาก็ซ้อมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
เขาซ้อมทุกวันทุกวัน
ใช่ผมเห็นผ่าน อินสตาแกรมเขาใช่ซ้อมมวยซ้อมคิวกันใช่ฮะ
เออเอออ่ะแล้วเราสองคนล่ะถนัดไหม
มีกัน
ไม่ค่ะ <laughs>
ไม่
<laughs>
ไม่ผมไม่ไงคุณตอบของคุณ
อ่าสำหรับผมได้ครับได้อยู่ครับถ้ามีการซ้อมมีอะไรก็ก็ทำได้ครับ
อ๋อได้อยู่ เคยบูมาก่อนไหมคะ
เคยครับมีเคยเล่นแบบแนวจักรๆวงๆอะไรอย่างนี้มาก่อนก็จะมี
อ่า
มีเรื่องของการอ่ะท่องคาถาเสกเรียกอาวุธสู้กันมีอะไรอย่างนี้
แต่แต่แต่เรื่องนี้ไม่มีนะ
แต่เรื่องนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะเออ
ไม่มีไม่มีค่ะ
เรื่องนี้นิดเพียวๆเลยฮะใช่
นะเออ รู้มาก่อนไหมว่าเราต้องเล่นจริงเจ็บจริงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับจริงๆก็ตอนตอนดิวมาแสดงเรื่องนี้เขาก็บอกแล้วว่าบทบาทจะเป็นประมาณนี้นะมันจะมีมีบูนะอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็รับได้ครับตรงนี้ก็ชอบผมมองว่าว่ามัน
รู้ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรท้าทายด้วยมันได้ challenge ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ได้ challenge ตัวเอง
มีเจ็บอะไรกลับบ้านบ้างไหมคะเจ็บตัวกลับบ้านยังไงบ้าง
มันมีมีนะครับเอออุ๊ยพูดได้ไหมเนี่ย
ได
มีอะไรไปทำ
้
เออ
มาใหม่ไหมเพราะว่า
<laughs>
ก็หมอนรองกระดูกเนี่ย
เพราะว่าหักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆก็มีมีศอกมีเข่าอะไรอย่างงี้นิดหน่อยมันจะมีการฉุดกระชากต่อสู้ลากกันมันก็จะ
สมองทำสมองใหม่
อ่า
มีบ้างครับแบบเฉี่ยวขอบประตูกระแทกพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะก็จะมีบ้างด้วยความที่ action เราก็ต้องทำให้มันดูเร็วดูสมจริงอย่างเงี้ยครับฉากล้มลงไปเราก็ต้องล้มให้มันสมจริงที่สุดซึ่งมันก็จะมีเฉียวๆนิดๆบ้างอะไรก็ก็โอเคครับไม่เยอะเท่าไหร่
อ่า
อย่างแอคชั่นเข้าทางพระเอกแล้วมีเรื่องไหนที่มันเข้าทางเราบ้างในเรื่องนี้
อืม
หืม ของเมย์น่าจะเป็น part ของการแสดงอะค่ะ เราเราเราก็จะเป็นเรื่องของ emotional หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมซีนอารมณ์พระนาง
ซีนอารมณ์ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อจริงๆนี่เหมือนจะมีซีนแอคชั่นกับเขาน้อยมากนะคะแต่ก็ได้เลือดกลับมาอยู่ค่ะแต่ต้องบอกว่าการที่เรามีการบาดเจ็บหรืออะไรเกิดขึ้นนะคะมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเพราะว่าแบบอ่าการละเลยนะคะคือกองเนี้ยข้อดีคือเขามี
อืม
safety จากทีมต่างประเทศ
อ่า
มีประกันอุบัติเหตุแล้วก็คือ safety ค่อนข้างดีมากกฎข้อหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะกำลังเข้าตัวละครมากแค่ไหนแล้วคุณคิดว่าคุณยังไหวแต่ถ้าโปรดิวเซอร์
อืม อืม
ผู้ช่วยผู้กำกับเห็นผ่านไปแล้วว่า
ไม่ปลอดภัยอืม
ไม่ work เขาจะสั่ง cut ทันทีแล้วคุณต้องหยุด
ทันที
ใช่ค่ะแต่อันนี้ก็เป็นความที่แบบมันเป็นจังหวะผิดพลาดทางเทคนิคจริงๆเช่นแบบอย่างของเมย์มีเล็บหักเล็บฉีกแล้วก็เลือดออกอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มัน control ไม่ได้จังหวะนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฉากเลยอย่างเงี้ย
ในฉากใช่ค่ะในฉาก
เออแล้วยังเรายังไงเราปล่อยให้เลือดไหลแล้วเล่นต่อ
เราไม่รู้ว่าเลือดออกค่ะ เราเราไม่รู้ว่าเลือดออกเราก็เล่นไปเราก็เริ่มแบบ
อ๋อ
จนพอ cut อะไรเสร็จจะมีทีมพยาบาลกับคุณหมออะค่ะเพื่อเข้ามาประกบทุกคนเหมือนเดิมว่าใครเป็นเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยค่ะหนูโอเคมาก แล้วพอยืนแป๊บนึงเอ้าเลือดไหล <laughs> ทำแผลด่วน
อื มเลือดหยดซะแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะ
เออเออแต่ดราม่าก็คืออยู่ฝั่งเราเลย
ใช่ค่ะใช่
ขนาดไหนอะพูด บอก
อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นหรอกค่ะแต่มันเหมือนกับว่าเอ่อถ้าถ้าถ้าใน part ของของตัวพระเอกของตรีอะค่ะตรีจะชอบออกตัวว่าแบบผมถนัดผมเป็น stunt น่ะผมถนัดการแบบ
<laughs> อืม
เออ
ใช้ action นะแล้วก็จะแลกเปลี่ยนกันเช่นอย่างพี่เมย์เป็นนักแสดง โอเคงั้นตรีสอน action เราการใช้ร่างกายเราเราก็จะเหมือนกับว่าแชร์คำว่าแชร์ก็แชร์แชร์ในเรื่องของการแสดงวิธีการคิดหรือว่า เทคนิคบางอย่างในการอ่านบทเท่าที่เราพอจะทำได้กับเขาเป็นการแชร์ซึ่งกันและกันเบิร์นก็ด้วย
อืม ใช่ผมเองเนี่ยก็เหมือนจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองสายที่เป็น
อ่า
สุดทางเลยใช่ผมก็จะรับฟังจากทั้งสองฝ่ายแล้วเอามาประยุกต์ใช้กัน
ขโมยไปคนเดียวเลย
ใช่ ขโมยไปรับเต็มคนเดียวเลยฮะ
เออ
รับเจ็บแล้วก็รับความรู้ด้วย
เออหรืออีกในนึงก็คือเหนื่อยด้วยนะ
<laughs> เหนื่อยด้วยครับใช่
ทั้งว่าฝั่งบู๊แล้วก็ต้องอีนี่อารมณ์เราก็ต้องมา
ใช่ทั้งสองอย่างเลยครับใช่
เห็นบอกเรื่องนี้เขาโปรโมทในการบอกว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เออสำหรับเราเองเป็นไงพอบอกเขาบอกว่าใช้คำว่านักแสดงหน้าใหม่ความกดดันมันมาอยู่ที่นักแสดงไหม
มากค่ะ
ใช่ครับอืมมากๆเลย
ยังไงวะ
เอาแค่วันเนี้ยค่ะ เรานัดสัมภาษณ์สื่อแล้วพี่มา
เออ
หนูไหว้แล้วค่ะ <laughs> หนูไหว้แล้วค่ะ
ไอเราก็ไม่เคยนะปกติก็ขายป๊อปคอร์นอยู่ข้างหน้าก็
คือ บ้า คือจริงๆ อย่างตัวเบิร์นเองอะค่ะ
<laughs> อ่ะ ครับ
เขาจะเป็นพระเอกเอ่อโฆษณา
อ่า
สายโฆษณาครับใช
โฆษณาใช่ไหม
ถ้าขึ้นไปก็
่
ก็ว่าหน้าหน้าเขาคุ้นเนาะเหมือนแบบ
จะแบบ เต็มบิลบอร์ดขับรถไปนี่ก็จะเบิร์นเบิร์นเบิร์นอีก
เออเคยเห็นมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับ
ของเมย์เองเมย์ผ่านงานมาบ้างค่ะ
ค่ะ
อ่าจะเป็นแบบมิวสิกวิดีโอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลาย ๆ ตัว แล้วก็ถ่ายแบบคนก็จะคุ้นใน part แบบนั้น แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์มีไปแจมๆบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ถ้าเต็มตัวค่ะ จะเป็นปีนเกลียวเป็นเรื่องแรกค่ะ
ของทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ พอมันคลุกคลีอยู่ตรงนี้มาสักพักอ่ะเราก็รู้สึกเราก็เข้าใจได้ว่าเอ่อเขาใช้คำว่าหน้าหนังละกันค่ะ
อ่า
อืม
หน้าหนังมันก็มีผลต่อการที่จะดึงดูดคนให้เข้ามาสนใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบกดดันว่าเฮ้ยว่าเรายังแบบใหม่เออแบบ
ใช่เพราะว่า ใช่ใช่
จะทำให้คนแบบอยากเข้ามาดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไหว้ตรงนี้ค่ะว่า
จะจะดึงดูดเขายังไงใช่ฮะ
รบกวนด้วยนะคะ
<laughs>
เมตตาด้วยนะคะ
ลองลองแนะนำตัวแบบขายของให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยนักแสดงเนี่ยน่ามาเข้ามาดูนะอะไรอย่างเงี้ยเอาซะหน่อยซะหน่อยขายของในในรูปแบบขายตัวเราด้วยเออ
ขายก่อนแล้ว
เอาแล
คิดอยู่คิดอ้ยู่เอาแล้ว
ว เอาแล้ว <laughs> ก็
ก็ครับ
สวัสดีครับผมเบิร์นนะครับเป็นเอ่อนักแบดที่ทำการแสดงได้นิดหน่อยครับใช่
ทำไมทำไมมีคำว่านักแบดโผล่เข้ามาด้วย
เอาตัวรอดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าผม
เมื่อกี้เขามีบอกว่าเป็นนักในแบบโฆษณาแล้วอ่ะนักแบดเข้ามาด้วย
ใช่
ใช่ฮะ
เป็นมือตบค่ะ
คำใหม่
เป็นมือตบ
ยังไงสิ
เพราะว่าปกติผมเล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ยเล่นมาสิบปีแล้วครับใช่ผมก็จะมีมี
อ่า
Instagram มีเอ่อตัว TikTok ที่ลงเกี่ยวกับตีแบดเลยอะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็จะรู้จักผมจากอาตีแบดนะที่ตบหนักๆอะไรเงี้ยฮะก็ก็จะเป็นอีก
ตบหนัก
part หนึ่งใช่ครับผมก็จะเป็นเล่นสายบุกก็จะตบเยอะ
ๆอ่ามีลงมีเหรียญอะไรการันตีไหมคะ
อะไรเงี้ยฮะก็นั่นก็เป็นอีก part หนึ่ง อ๋อเหรียญเหรียญจะไม่ได้มีครับเพราะผมเคยเคยไปแข่งแล้วใจไม่รัก
ไม่แข่ง อ๋อเหรอ
ใช่ฮะใช่
เน้นเน้นเล่นเพื่อ
เขาเป็นสาย passion ขอบทุกวัน
เป็นสาย passion ล้วนเลยครับใช่เดินเดินสายแจมกวนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลย
อ่า อ๋อ
ใช่ฮะ
โอเคอ่า
อืมถึงเราใช่ไหมเอ่อถ้าสำหรับเมย์นะคะ
<laughs>
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อเมษานะคะ เมษาพลอยประพัฒน์ค่ะ ตอนนี้เมย์ทำอยู่สักสองอาชีพแล้วกันค่ะ เป็นอาชีพนักแสดงนางแบบนะคะ อีกอาชีพนึงเป็นอาชีพทาสแมวค่ะ ก็
เป็นอาชีพเหรอทาสแมวเป็นอาชีพเขาต้องทำเงินหาเงินเนาะ
เป็นอา ใช่ค่ะเป็นอาชีพค่ะ เพราะว่าเราต้องไปหารายได้จากการเป็นนักแสดงนางแบบก่อน เพื่อเอาเงินตรงนี้
เออ
มา support แมวค่ะ
เออ
ก็ถ้าช่วงไหนมีงานก็จะเป็นนักแสดง ถ้าวันที่ว่างงานก็จะเป็นแค่นักตักขี้แมวไป
อ่า เอา
เททรายแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้องไป feat กับพี่อุ๊บวิริยะแล้วสายรักแมวด้วยกันอืม
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วผลงานก่อนหน้านี้ล่ะที่แบบว่าเอ้ยพูดมาแล้วคนจะพอแบบว่าเผื่อกลับไปดูตามไปดูอะไรอย่างนี้ยัง
อ่า
ครับ
ไงบ้าง
ใครก่อน
อ่ะผมก็ได้
อ่ะ
อ่าถ้าเป็นของเมย์จะเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วกันค่ะก็จะมีแบบเอ่อมีเพียงน้ำตาค่ะเพลงชื่อมีเพียงน้ำตาของวง Clockwork Motion Late ของค่าย Genie Record ค่ะมีเพลงเอาคืนมาของพี่หนุ่มกะลาค่ะแล้วก็เออมันหลายตัว
อ่าซึ่งแต่ละตัวเนี่ยการันตีฝีมือได้เลยเพราะพี่เมย์เนี่ยเขาจะไปสายที่เล่น dark dark ร้องไห้ emotional แบบ
อ๋อ
สุดใช่สุดทางเลย
เล่นตลกได้นะคะเล่นตลกได้ค่ะเมตตาด้วยค่ะ
เออ ไม่ได้ดราม่าอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอซะส่วนมากค่ะ
ใช่
คุณแอบคุณเป็นแฟนคลับก็ปะเนี่ย
เดอะ รู้จักกัน
โอ้
ตามนะ
มาก่อนจะถ่ายด้วยกัน
ใช่ติดตามกันมานานใช่ครับ
คือ ถ่ายโฆษณาด้วยกันมาก่อนค่ะน่าจะมี
เออ
หกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีแล้วครับ
แล้วก็มาเจอกันอีกทีในนี้แล้วก็แบบ
ใช่ใช่เจอ
มาเจอคนคุ้นเคยเนาะ
รวมญาติใช่ค่ะเขาเรียกว่า
เจอกันตั้งแต่ผมดำผมเข้มตอนผมสีผมมันเริ่มอ่อนแล้วตอนนี้
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าทำสี
เออทำสี
เพราะทำสี
<laughs> เพราะว่าทำสีแหละ
ไม่ใช่เจอกันแล้วผมดำตอนนี้ผมขาวเว้ย
เชื่อยังคะว่าเล่น
<laughs>
comedy ได้ค่ะ
เออ อ่ะอ่ะแล้วเราเราเป็นไงบ้าง
ครับส่วนทางผมเนี่ยถ้าตอนนี้เด่นๆเลยก็สองตัวครับจะมีบิลบอร์ดของเอ่อมีดโกน บี ไอ ซี ครับ
เออ
มีดโกนสีเหลืองที่จะอยู่ในเอ่อถังสังฆทานตลอด
เออ
ใช่และก็มีตัวลิโพครับเป็นบิลบอร์ดเหมือนกันทั้งคู่เลยฮะส่วนผลงานแสดงเนี่ยหลักๆก็จะมีเอ่อ Club Friday ครับ Club Friday เนี่ยเล่นไปแล้วจริงๆมันประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
สงครามส่งด่วน
ใช่ สงครามส่งด่วนก็ไปไปรับไปรับเชิญนิดหน่อยครับแล้วก็จะมีเรื่องภูลังกาที่ผมบอกว่าเล่นเป็นแนวๆเหมือนจักรๆวงๆมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องของไสยศาสตร์มีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะ
นิดหนึ่ง เป็นเกส อ่า
ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วอยากรู้พอเราผ่านอย่างอ่าเราเองผ่านงานมิวสิกวิดีโอผ่านงานโฆษณาพอมาเป็นนักแสดงจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงพอเรื่องเนี้ยมันต้องมาลงแบบเต็มตัวกันอะอะไรอย่างเงี้ย
ต่างนะครับอืมมันก็มีส่วนที่ต่างกันคือ
อ่า
ค่ะ
อย่างอ่าถ้าอย่างผมนะครับสายโฆษณาเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เราจะได้ไม่ เอ่อเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ต้องลงตัวละครลึกขนาดนั้นแล้วมันจะไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้น
ค่ะ
คือโฆษณาเนี่ยอยู่ดีๆก็จะเป็น
จ็อบบายจ็อบ
ใช่ฮะในเรื่องของการไล่อารมณ์เนี่ยอยู่ดีๆศูนย์เขาเอาร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะวู้ว้าวทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นงานแสดงที่เป็นภาพยนตร์เป็นละครเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการปั้นอารมณ์เยอะกว่าครับรายละเอียด detail มันจะเยอะกว่าเยอะเลยฮะ
ต้องใช้เวลากับมัน
แล้วก็ ใช่ใช่ครับต้องทำการบ้านเพราะว่าถ้าแรกๆเนี่ยคนสายโฆษณามาเล่นละครเนี่ยจะเห็นว่าเขาแบบ ยึกยักเยอะแล้วมันจะดูตลกทันทีในเมื่อกล้องมันเฟรมเป็นแนวนอนและแคบๆอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เราก็จะดูยึกยักกว่าคนอื่นแรกๆผมก็จะติดปัญหานี้ครับเวลาพูดผมหน้าตาอะไรเงี้ยพอมันออกกล้องเฟรมนั้นจริงๆมันมันจะแปลก
อ่า
ใช่ก็เลยต้องมีการปรับกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เนาะแล้วพอเล่นโฆษณา energy มันต้องเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอมาเป็นหนังมันต้อง
ใช่ค่ะ
drop ลงมาค่อนข้างเยอะเพราะหนังก็ต้องเล่นน้อยกว่าละครไปอีก
เยอะครับ ใช่ครับใช่ฮะอืม
มันเหมือนกับว่าเอ่อการแสดงมันมีหลายศาสตร์มากๆค่ะ
ใช่ฮะ
มันจะแบ่งแบบเป็นแบบโฆษณา ละครทีว
ใชี่
ซีรีส์
เออ
อืม
แล้วก็หนังอีก
หนังอีก
ใช
ใช่ค่ะ มันจะมีหลายเฉดหลายเลเวลเยอะมากๆ
่
ซึ่งเมย์เองก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อ่า
แต่ว่าก็มีไปเรียนศึกษาเพิ่มเติม อย่างอย่างตัวเมย์เองเมย์เรียนการแสดงบ้านของคุณชายอาดัมค่ะ
อ่า
หม่อมเฉลิมชาตรียุคล
อืม
ก็โชคดีมากที่ท่านเมตตาสอนให้ ก็ได้ความรู้อะไรกลับมา ฝึกแบบ skill ตัวเองเยอะขึ้นทำความเข้าใจมากขึ้น เยอะเลยค่ะ
อย่างตอนเล่นได้ไปดูตัวเองในมอนิเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้เห็นบ้างไหม
เห็นค่ะ
เห็นครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างรู้สึกณ
เห็นค่ะ
อืม
ตอนนั้นลองให้คะแนนตัวเองณตอนนั้นน่ะเป็นยังไง
เมย์ไม่ว่าจะงานไหนๆแบบติดติดนิสัยเสียนิดนึงคือไม่ไม่ไม่ค่อยให้คะแนนตัวเองได้ดี
อ่า
พอเท่าไหร่จะติดตำหนิ
อ่า จะติดลบให้ตัวเองตลอดเหรอ
จะติดลบใช่จะติดรู้สึกว่าอยากให้มันดีกว่านี้อยู่เสมอ
เออ
ใช่
เสมอแต่ว่าคนอื่นๆเขาก็จะบอกว่ามันอยู่ใน standard ที่โอเคแล้ว
อ่
อืม
แต่เราเป็นเราเองแหละที่อาจจะแบบ
า
ใช่มันด้วยด้วยความที่เราเราตั้งใจมากๆด้วยเราก็ทะเยอทะยานด้วยอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดด้วยอย่างเงี้ยฮะ
มันดีที่สุดใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยจะมีความกดดันตรงนี้ก็เลยใช่ครับ
แต่เมื่อกี้แอบได้เห็นนิดนึง
เออ
ค่อนข้างพึงพอใจแล้วค่ะ
เออ
ดีค่ะ
ใช่พอ Final Draft ใส่ดนตรีใส่ทุกอย่างออกมาแล้วเกรดสีแล้วมันก็โอเค
เออ
ใช่ครับ
มันดีเลย
มันใช่ครับ
มันดีเลย
เออ
มันก็ดีเลย
ลองลอง spoil เป็นจุดเล็กๆว่าแบบว่าอยากให้แฟนรอชมเราในจุดไหนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืม
มันเอ้ย
<laughs> รู้นะนี่คือรู้แล้วว่าในหัวคิดอะไรอยู่
เออมันต้องมีภาพในหัวขึ้นมาแล้วแหละแต่ว่าจะพูดยังไงเสียงในหัวห้ามดังมากนะคะ
พยายามเฉยเข้าไว้
อย่าแพ้เสียงในหัวเด็ด
ก็
เอออย่าแพ้เสียง
ขาด
ก็
ในหัวนะคะ
ถ้าเป็นของทางตัวละครกด
มันจบ
ใช่
นะครับ
เลย
เออลองลองลองแบบว่า
คือ คือซีนต่อสู้ของผมเนี่ยจะเรียกว่าอลังการกว่าของพระเอกก็แทบจะได้เลยครับเป็นเป็นฉากสู้ที่ดุเดือดเข้มข้นครับ
เออ เออ อ่า
ใช่เชื่อดเฉือนทางอารมณ์ทางกายภาพทุกอย่างเลยครับ
เออ
ใช่ก็อยากให้ดูจุดพีคเลยฮะตรงนี้
นาทีเท่าไหร่คะนาทีที่เท่าไหร่
<laughs> โอ้ยเท่าไหร่เลยเหรอ
ประมาณชั่วโมงสามสิบครับประมาณ
ดูไปแล้วเรียงเออ
โอ
ใช้่
ของเมย์ของเมย์จะไม่ได้มีเป็นซีน peak ขนาดนั้นเหมือนที่บอกว่าเมย์จะเป็นตัวตัวเชื่อมเป็นตัวพลังงานดีของเรื่องอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะไม่ได้มีซีนที่ที่
อ่า
peak ขนาดนั้นแต่มีซีนที่ทำให้เอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
อ่า อ่า
ทำให้เอาใจช่วยอยากให้เขาผ่านสถานการณ์นั้นไปได้
อืม
ละกันนะคะอยู่ที่นาทีประมาณนาทีที่ชั่วโมงที่
เออ
สี่จุดห้า ค่ะ
อ่าชั่วโมงที่สี่จุดห้าเออโอเคเดี๋ยวดูไปแล้วก็นับเวลาตามด้วยนะ
ใช่ ฉันละรักทีมมายาจริงๆต่อปากต่อคำกันได้เลิศมาก
เออ เอออ่ะโอเคงั้นลองบอกความประทับใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเองเป็นนักแสดงเราประทับใจมากและอยากให้ผู้ชมเข้าไปสัมผัสแบบนี้กับเรากับภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
ก่อนครับ
เออ
ครับความประทับใจ
ชอบที่เขาให้คิวเราเหมือนกันนะนั่นแหละเขาเขาเขาแบบยังไม่ออกเขาโบยเราเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เออ
ใช้จากการคบกันมาสิบปีค่ะ
ก็ <laughs> ความประทับใจของผมเนี่ยถ้าใน part ของนักแสดงอย่างแรกเลยคือทีมงานมีความเออเขาเรียกอะไรความเป็นกันเองครับมากๆเลยเป็นมิตรแล้วก็เออเขาเรียกอะไรอะความกดดันเนี่ยค่อนข้างมีนะครับแต่ว่าเขา balance ได้ดีมากใช่ก็ทำให้นักแสดงเนี่ยสบายเป็นตัวของตัวเองแล้วก็สามารถปลดปล่อยสามารถเอ่อเสริมไอเดียลงไปในการแสดงได้เยอะครับใช่ก็ก็เรียกได้ว่าดึงดึงส่วนที่ดีที่สุดในตัวเราออกมาได้อย่างเงี้ยครับใช่
ถ้าคนดูเข้าไปดูจะเห็นได้เห็นสิ่งนี้แน่นอน
ครับถูกต้องครับอ่า
อ่ะถึงแล้วเหรอ
อืม
โอเค <laughs> ของเมย์ใน part ของเบิร์นก็คือพูดของ process การทำงานไปแล้วนะคะ เมย์ก็คงจะเป็นฝากตัวภาพยนตร์เรื่องปีนเกลียวค่ะในเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า
อ่า
เอ่อเมย์จะพูดเสมอๆอะค่ะว่าปีนี้เป็นปีที่หนังไทยอะคึกคักมากๆ มีหลายๆค่ายหลายๆเรื่องปล่อยออกมา ซึ่งเราเองเราก็เอาใจช่วยทุกๆเรื่องเหมือนกัน แล้วก็แต่เราก็ขอฝากของเราอะค่ะ เป็นอีกในหนึ่งเรื่องให้ลองเปิดใจเข้ามาชมกันดูอะค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นกลิ่นใหม่ๆ คือเอ่อเมย์ไม่แน่ใจว่าในรอบหลายๆปีนี้ไม่ได้มีหนังแอคชั่นประมาณนี้ออกมา
แบบไทยไทยอย่างนี้เลยเนาะอืม
สักพักใช่ค่ะสักพักแล้ว แล้วก็ด้วยโจทย์ด้วย condition ที่มันมา มันมีหลายๆอย่างมากที่เมย์รู้ว่าทีมงานอะต้องพยายามที่จะเกลามันมากๆ เพื่อให้มันได้แบบนี้คือหนึ่งเราจะอ้างอิงวัฒนธรรมเพื่อมาทำเป็นภาพยนตร์ แต่เราอยากเล่าให้คนรุ่นใหม่ เขาอยากดูด้วยอ่ะ อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากค่ะ แล้วพอเขาทำกันสำเร็จได้อ่ะ เมย์รู้สึกว่าเมย์เองในฐานะนักแสดงอ่ะ เราก็อยากเอาใจช่วยให้หนังมันประสบความสำเร็จอะค่ะ อย่างน้อยแค่มีคนแบบตีตั๋วเข้ามาดูอ่ะ เราชื่นใจแล้ว
อ่ะแล้วจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะต้องตีตั๋วเมื่อไหร่
อ่ายี่สิบเอ็ดสิงหา ทำไมคุณเงียบ
ใช่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาครับ
เขารอคุณให้คิวอยู่ปกติเรา
<laughs> เลยความเคยชินเลย
เอาใหม่ เอาใหม่ พบกับปีนเกลียว ยี่สิบเอ็ดสิงหานะ โอเคโอเค
ใช่ โอเค
พบกับปีนเกลียวนะคะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมค่ะ
ยี่สิบเอ็ดสิงหาครับ
ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โอเคฝากเนื้อฝากตัวอะไรไหมคะทิ้งท้ายไหมคะ
ก็สุดท้ายก็ฝาก Instagram ของพวกเราครับ อ่า ถ้าอยากจะติดตามผลงานการแสดงต่อไปของพวกเราเนี่ย ก็ของพี่เมย์ก็ชื่อว่า
ของเมย์จะเป็น ไอ จี นะคะ เมษาพลอยค่ะ M A Y S A P L O Y ค่ะ
ครับ ส่วนของผมนะครับ burn underscore nc ครับ B U R N underscore N C ครับผม
เราต้องฝากให้ตรีเขาด้วยไหม
ใช่ แล้วก็ของตีเนี่ย
ก็คือตรีค่ะ T
T dot อืม
T R I underscore หรือ
T R I
dot วะ
dot แสงมณีครับ
เออ
ใช่ เป็นภาษาอังกฤษ ใช
เก่งเรามันเพื่อนแท้
่ <laughs>
เลิศ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ ไม่ได้เนื้อเลย
<laughs>